ครับผมครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับผมพี่บังฮาซันไหมครับเนี่ย
พี่การ์ตูนซิ่ง
ขอรถบังฮาซัน สวัสดีครับพี่พี่ที่แชร์ไปแล้วเนาะก็
ครับผม
อ่า เพจพี่ที่กับเพจพี่การ์ตูนแล้วก็ เอส ซี ทุกคนกับสาขาตลาดไทนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับผมกับอ่า วันนี้วันอะไรนะอีซูซุโปรเฮงดีๆใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ่าโอเคครับวันนี้เอาระดับคันแรกก่อนนะพี่ตูนนะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจะมืดค่ำไปกว่านี้เพราะว่าไฟเฟยมันเริ่มหมดแล้วนะผมเมื่อกี้อาจจะขัดข้องไปนิดนึงนะเรามาเริ่มกันใหม่กับคันนี้ครับ สี่ประตูตัว เอส นะครับพี่ตูน
ขับ โฟร์ เอส นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่งชุดแต่ง Sporty Sport One นะอ่าฮะอ่าเรามาลองดูกันนะครับ
ใช่
อ่าอย่างแรกก่อนเลยนะมาดูกันกระจังหน้านี่ครับผมเป็นชุดแต่ง Sporty นะเขาจะมีอ่าคาร์บอนเนาะ
ใช่ ใช่ปกติเนี่ยตอนแรกจะเป็นสีเทาแต่ตอนนี้ในชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นอ่าตัว
อ่า ครับผม
Kevlar มาครอบให้ก็มีสองชิ้นแล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะเป็นลิ้นแดงแบบนี้นะ
อ่า Kevlar คาร์บอนอ่ะ ครับผม
อ่านะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยชุดแต่ง sporty ของเขา
อ่าฮะ
จะเป็นชุดแต่งคล้ายๆกับตัวอ่า X Series นะครับผมบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ตูนตัวนี้
X Series เรา
X Series หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผม
อันนี้คือชุดแต่งของ Sporty เขา
อ่าใช่ครับผม อ่านี่นะแล้วก็ ไล่ไปถึงหัวกระจกเลยพี่ตูน
อ่ามาครับผม อันนี้ก็เป็นของ Sporty เหมือนกันนะครับผมเป็น Kevlar นะ อ่าเป็น Kevlar นะครับของ Sporty เขามีตรงนี้นะครับที่หัวกระจกสองข้างนะครับผม แล้วก็ตรงเสานะครับอ่าเสาอากาศนะอ่าเสาอากาศเสร็จปุ๊บ แล้วตรงนี้นะครับตรงกระจกแถวเสา A เสา B นะนี่
ใช่ครับพี่ตูน
นะครับผม นี่เพิ่งแต่งมานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผม แต่งมาแล้วก็ด้านหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ครับหลังหลัง
แก๊ปหลังคาแก๊ปหลังคาครับผม
ครับหลังคาแต่เป็นปีกใหญ่หน่อยนะครับเป็นชุดแต่งของ Sporty เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เข้ามานะครับอ่า
ครับผมแล้วก็ชุดแต่งเขาพี่ตูนนี่นี่นี่ งานงานวันนี้นี่โปรดี
ครับผม
โปรดีมีแต่เฮง
อ่ะเหอ
กับสาขาตลาดไทยกับอีซูซุของเรานะครับผมเมื่อกี้มันเป็นมุกเมื่อกี้เป็นมุกจะดูว่า
อ่าที่นี่ที่เดียวนะครับผม
ใช่ใช่
ปกตินี่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งปกตินะครับเดิมๆเป็นมือมือจับดำนะ
ครับว่า ครับผม
ตัวนี้เราก็แต่งมือจับโครเมียมแต่งเพิ่มเติมให้นะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
อ่าฮะนี่
อ่านี่นะครับผมล้อชุดแต่งของเขาเนี่ยจะไล่มาตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยนะพี่ตูนนะ
อ่าครับผม
เป็นชุดสเกิร์ตเนี่ยเป็นสีแดงมาทั้งหมดจนถึงข้างท้ายนะครับผม
อ่าเราไปใส่ที่ล้อเลยพี่เอ็ดดี้เลยมาละ
อ่ะ ไหนมาล้อแล้วอ่ะไหนๆล้อแล้วอ่ะ
ล้ออะไรเอ่ย ล้ออะไรเอ่ย
ตัวนี้นะครับผมล้อตัวนี้นะครับผมเราไม่ได้โหลดนะจะเป็นล้ออ่าเวล
ครับผม
อี เอ็ม อาร์ นะครับผมครับผมแล้วก็อ่าเป็นตัวนี้รัดด้วยยางเนาะอ่าของเรเดียนะครับผมของ Hero อาร์ วัน นะครับผมที่ว่าฮิตกันมากนะครับสำหรับเอ่อวัยรุ่นที่ใส่นะตอนนี้นะครับผมตัวนี้เป็นยางสเปคอ่าสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะครับผมโอ้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงแล้วผมกับ Hero อาร์ วัน วัน อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไม่โหลดนะเน้นขับนุ่มๆนะครับผม
ใช่ครับขับสบายอันนี้
ใช่ครับสบายไม่โหลดไม่โหลดไม่ต้องไม่ต้องกลัวสายรูดสายรูด
คือสายลุยสายลุย ลูกค้านี่คือสายลุยนะสายลุยเขาบอกแบบนี้
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับผม
ลูกค้าของเราเนี่ยออกจากที่นี่มากมายเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักสามสี่คันแล้วกันที่ว่ารถแต่งณตอนนี้อะไรแบบนี้นะครับผมอ่านะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูจนถึงด้านหลังกันนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม อ่านี่พี่ตูนเราเอาล้อหน่อยเอาล้อหน่อยอ่ะ
ด้านหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้โหลดนะอ่าเราก็ไม่ได้โหลดเหมือนกันนะครับอ่า แม็กเวลนะครับนี่ อี เอ็ม อาร์ นะครับผมรัดด้วยยางฮีโร่นะครับผมถ้าพี่ตูนจำไม่ผิดเนี่ยนะสเปคไอ้ลายยางเนี่ยจะเป็นลายเดียวนี้ตก ก็มีได้เหมือนกันนี่อันนี้ นะครับผมลายนี้เลยทิ้งซิ่งนะครับลายยางนะอันนี้ใส่เบอร์สองห้าห้าสิบสิบแปดนะอันนี้เราไม่ได้โหลดนะสเปคปกติเลยนะครับหน้าหลังนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผมอ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ
ไปดูด้านหลังกันหน่อยว่าสเกิร์ตตัวนี้ใส่มาแล้วสวยขนาดไหนนะครับผม อ่าพี่ตูน
ด้านหลังนี่ครับสเกิร์ตจะหุ้มตั้งแต่ด้านข้างมาเลยนะครับมาถึงด้านหลังเลย นี่
บอก
ทุกแต่สเกิร์ตปกติตัว
อ่า
S เนี่ยจะโล่ง
ใช่ครับ
จะโล่งเลยนะครับจะโล่งเลย
ใช่แต่ตัวนี้ก็คือใส่ชุดแต่ง sporty ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเอางี้พี่ตูนวันนี้เนี่ยในงานของอ่านี่ครับ
ครับผม ครับผม
โฟร์ ดี มีแต่เฮงของเรานะครับผมนี่
อ่ะโปรดีไม่ได้เฮงยังไง
คือ พี่ดีกับพี่การ์ตูนหรือว่าทีมงานของสาขาตลาดไทยทุกคนเนาะ
ครับ
ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผมสำหรับคันแรกไปแล้วเหลืออีกสองสำคัญเลยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวตอนรอบดึกๆนิดนึงประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มนึงเนี่ยเราจะมีของรางวัลแจกด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ
อ่า และมีเล่นเกมนะมีเล่นเกมนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ
ใช่
เราจะมีของดีมาให้ชมกันนะ
ใช่ครับพี่สำหรับตัวนี้ก็คือสี่ตัวตัวเอสไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม
ครับผม
มาดูอีกลำหนึ่งนี่ลำนี้ครับผมกับ
ขอดูภายในเขาก่อนได้ไหมคุณเปียดี้
ไหนอ่าโอเคนะ
เอาเพิ่มเพิ่มภายในน้องๆนิดนึงอ่ะ
มาดูภายในก่อนว่าข้างในตัวเอสเป็นไงบ้าง
อ่าตัว S ตัว S ตัว S นะให้ไปดูภายในก่อน อ่าบางทีมีคนถามมานะ อ่าบางทีถามมากันนะครับ อ่ะ ภายในตัว S นะครับภายในตัว S เนี่ยเป็นประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะพาชมโดย แอล ดี เอ ว่ามันแตกต่างกันยังไง
อ่าภายในตัว S ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีหน้าจอมาให้นะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะแต่บางคนเนี่ยสามารถ
แต่งเพิ่มเติมได้ไหมพี่ดิ
แต่งเพิ่มเติมเป็นจอ Android สิบนิ้วได้ไม่มีปัญหาเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้
โอเค จบที่นี่เลยไหมจบที่นี่เลยไหม
จบจบที่นี่เลยไม่ได้ขับรถไปไหนไม่ได้ขับรถไปไหนจบที่นี่
ตลาดไทยนะ โอเคจบที่ตลาดไทยนี่ได้เลย
ที่ตลาดไทยทั้งหมดนะครับผมอ่า
ทำให้ได้หมดนะ
ใช่ใช่ครับผม
ครับผม
ไม่ว่าเราจะติดกล้องมองหลังเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันตัวนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเราจัดให้ได้หมดนะครับผมนี่ฮะนี่นะเราดูความแตกต่างระหว่างตัว
อ่าฮะ
S ก็เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับผมพวงมาลัยไม่ได้ multifunction นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว แอล ดี เอ กันหลังพี่การ์ตูนว่าหลังพี่การ์ตูนเป็นยังไงนะครับผมอ่ะสำหรับคันนู้นไปดู
อ่ะ
แอล ดี เอ ตรงนู้นได้เลยครับผม
มาครับ อ่ะ เรามาชมไฮไลท์คันนี้นะ เป็นรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งนะครับต้องบอกว่ารุ่นสองรุ่นนี้ขับ โฟร์ เอส กับขับ โฟร์ เกต แอล ดี เอ เนี่ยนะเป็นรุ่นขายดีและยอดฮิตนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าช่วงต้นต้นเดือนเอาพูดกันตรงๆว่ารถมันขาดไปนิดนึงแต่ตอนนี้มาพร้อมจัดส่งแล้วครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ครบทุกสีนะสีดำก็กำลังจะมาแล้วนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอเคเรามาดูด้านหน้าเลยครับตัว
มาดูด้านหน้านะตัวนี้
ตัว แอลดีเอ
แอล ดี เอ เนี่ยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนี่เดิมๆมาเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมมา
กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ
แล้วก็มีไฟ daylight มาให้ไฟ daytime มาสำหรับตัวนี้นะครับผม
นี่
อ่านะครับ
เป็นโปรเจคเตอร์เนาะโปรเจคเตอร์ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับผม
อ่าเป็น daytime projector ตรงนี้นะครับ
อ่าวันนี้เป็นโปรเจคเตอร์แต่ตัวนู้นเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผม multi-reflector นะครับผม
ไฟตัดหมอกนะครับตัดไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
อ่าซึ่งตัว S จะไม่มีเนาะไฟตัดหมอกถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่าตัวล้อนิดนึงพี่ตูน
อ่าตัวล้อตัวล้อ
ใช่ครับผม
ตัวล้อด้านไหนดีเอ่ยอ่ะ
ใช่ครับผม
มาตัวล้อด้านนี้เลย
อ่า ตัวล้อไปดูฝั่งนู้นได้เลยครับผม
ตัวตัวล้อนี่นะ อันนี้ก็ไฮไลท์นะเป็นพูดได้ว่ากระแสตอนนี้นะล้อแบรนด์นี้หรือรุ่นนี้นะ
ครับผม
ฮิตมากๆในหมู่วัยรุ่นนะครับผมพร้อมกับยางตัวนี้ด้วยนะครับก็ฮิตในหมู่วัยรุ่นเหมือนกันนะชั่วโมงนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นฮีโร่กับซูแม็กนะที่เป็นแถบขาวแต่ณชั่วโมงนี้ก็ต้องคาซูโน่นะ
ใช่
คาซูโน่อันนี้เป็นแม็กอ่า เอ็น ไฟ หกก้านนะครับผมหกก้านหกรู
ครับผม
เอ็น ไฟ เนี่ยจะมีห้าก้านห้ารูก็มีห้าก้านหกรูก็มี
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็หกก้านหกรูนะครับแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะยังไม่ได้แกะออกเลยของใหม่จริงนี่
ใช่
นะครับของใหม่นะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะตานะ คันนี้นะครับอ่ารัดด้วยยางคาสโน่นะคาสโน่นะครับ ยางหน้านะรัดด้วยยางคาสโน่นะยางหน้าเนี่ยสองสี่ห้านะครับสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับผม
ใช่ใช่พี่
อ่าด้านหลังเป็นยางสองเจ็ดห้า สี่สิบสิบแปดอ่าเราลองดูก่อนเราดูดูลายยางหน่อยนะ
เดี๋ยวเราดูก่อน
นี่ อ่าลองดูลายยางนะลายยางซิ่งๆนะครับลายไฟไฟหน่อยนะ แบบนี้เลยนะครับผม
ตอนนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตในหมู่วัยรุ่นนะครับผม
อ่าฮะ
ที่นี่ก็แต่งไปแล้วประมาณ สามสี่ คันนะครับสำหรับยางคาสิโนตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ค่อยได้ไลฟ์สดกันเท่าไหร่นะครับผมก็คือมีลูกค้าเนี่ยติดตั้งมาแล้วเพิ่มเติมตัวนี้เนี่ยจัดทรงมาโหลดหน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้วนะครับผม
อ่าฮะ
ก็คือเน้นใช้งานนะครับผมเน้นใช้งานได้ไม่กระด้างสำหรับยางชุดนี้นะครับผมแล้วก็มาดูดูออฟข้างหลังนะครับผมดูออฟข้างหลังของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เอ็น ไฟ ตัวนี้ออฟข้างหลังเขาค่อนข้างจะลึกนะครับผมนี่นะดูนะนี่นี่มือมือมือพี่นี่เนี่ยประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับผมก็ก็คืออยู่นี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ นี่ฮะดูออฟเขาสวยๆลึกๆแบบนี้นี่ฮะยางคาสิโนะนะครับกับ สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เนี่ย ล้อของเขาเนี่ย ถ้ามองจากด้านหลังนะครับจะล้นออกมานิดนึงนะครับผม
นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อ่า ครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์อ่าเดี๋ยวผมให้ทีมงานตากล้องนะพี่ตีมายืนนี่อ่านี่แหละอย่าบังนี้หน่อย ทางนี้ครับอ่าได้แหละเห็นไหมครับ
ล้นไม่เยอะล้นไม่เยอะครับ
ล้นตัวนี้จะล้นไม่เยอะใช่ไหมครับผมเพราะว่าหนึ่งบางคนบอกว่าไม่อยากใส่อะแดปเตอร์ออกมานะฮะแต่ว่าเราเนี่ย ก็เล่นเป็นลายแบบนี้ไปไปยางสองสี่สองเจ็ดเนี่ยทีนี้ มันจะเอ่อค่อนข้างจะโอเคเลยแหละสำหรับลงตัวแบบนี้แล้วก็เป็นไงพี่ตูน
ส่วนไฟด้านท้ายเนี่ยนะต้องบอกว่า
ใช่
สวยงามมากนะครับผมเป็นแอลอี
ใช่ครับ
ดี นะ
ใช่ครับผม
นี่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับซึ่งตัว S จะไม่มีนะถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้จัดจบที่เราเหมือนกันนะครับผม
ใช่หรือ หรืออันที่แบบเขาฮิตกันเลยนะ
อ่า เฮ้ยยังไง
แปลงหน้าเป็น มิว เอ็กซ์เราก็ทำ
มันก็มีเหรอ
เราทำเราทำเราทำ
อาหามีนะมีนะ
กับโปรโมชั่นนะครับผมเริ่มต้น
ครับผม
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับตัว
ดีจัง
S นะสำหรับตัว S นะแปลงเป็นหน้าอ่า All New มิว เอ็กซ์ ของเรา
คือพูดง่ายๆวันรับรถ
ลูกค้าถามว่าคันนี้ดาวเท่าไหร่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปนะครับผม
คันนี้เหรอ ทักมาทักมาที่เอ่อ Messenger ของเพจโชว์รูมนะอ่าไปสาขาเรา
ของเพจสาขาอ่าเดี๋ยวเราจะมีแอดมินเป็นคนตอบนะครับผมอ่าแล้วจะมีแอดมินเป็นคนตอบนะ
อ่าพี่เซลล์ทุกท่านได้มีทุกท่านตอบได้หมดเนาะตอบได้หมดนะครับผม
อ่า ตอบได้ทุกคนตอบได้ทุกคนนะครับผม
พี่ตัวพาดูภายในหน่อยนะพอดีถามมาเมื่อกี้ตัว
อ่า
S ก็ดูภายในไปละ อ่ะ สำหรับน้องบางคนที่วางแผนอยู่นะ ภายในตัว แอล ดี เอ นี่ครับนี่จะเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะอ่าโอเคเดี๋ยวนะพี่ดิไอ้ดิบอกหน่อยอ่ะเดี๋ยวดิ
ครับผมคือโอเคตัวนี้เนี่ยบางคนไม่เคยเข้ามาเนาะช่วงนี้ยุคโควิดนะครับผมเราไม่ต้องเข้ามาถึงที่นี่ละนะฮะเราก็มาดูตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วแบบสัมผัสได้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าเราจะเป็นในส่วนของอ่าเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า multifunction อะไรต่างๆตรงนี้ได้หมดนะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถอ่าดูหนังฟังเพลงไอ้ดูหนังได้ในการขับรถนะเพราะว่าจะเป็น
อ่ะฮะ
safety ของทางอีซูซุของเขานะครับผมตัวนี้เราขอสงวนสิทธิ์ไว้แล้วกันนะฮะนี่เลยก็คือพวงมาลัยเขาเป็น multifunction นะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัว S จะให้อ่าตัว แอล ดี เอ จะให้มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังนะผมนี่ฮะก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว แอล ดี เอ แบบนี้นะครับผมอ่านี่ฮะโอเคเดี๋ยวผมพาให้
ผมถามพี่นึงได้ไหมพี่ที่
ว่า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 
ผมถามพี่นึง
ครับ
ที่อื่นเนี่ยเขาทำกันแล้วในแอร์ช่องหลังเนี่ยที่เราทำได้ไหม
ทำได้นะครับผมมีลูกค้าทำไปแล้วนะครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ นั่นไง
สามารถเดินแอร์ตรงนี้เป็นเหมือนตัว
อ่า
Z ได้เลยก็คือมาออกที่ตรงข้างหลังได้เลย
อ่าเป็นแอร์ช่องหลังได้เลย อ่าที่เราก็ทำนะครับที่เราก็ทำ
ทำได้นะติดต่อทีมงานของเราได้ทุกคนกับเพจสาขาหรือว่าจะเป็นเพจส่วนตัวของเอ่อ เอส ซี แต่ละท่านนะครับผมสามารถตอบงานให้ได้หมดทุกคนนะครับผมตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หมดทุกคนเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวคันนี้นะครับผมใส่อ่าตัวนี้ก็คือลงล้อลงท่อมาด้วยนะแล้วก็ใส่แก๊ปหลังคาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ฟังนะครับผม
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมอีกคันหนึ่งเลยก็คือโดดไปที่ทางนู้นเลยนะครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราดู
อ่า
เดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวพี่ตีพาดูแก๊ปหลังคานิดนึง นี่แก๊ปหลังคาของเราเป็นของมอนซ่านะนี่แต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้เขาเรียกลายสองนะครับลายสองของมอนซ่านะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่อฟังเสียงท่อนิดนึง อ่าเรารบกวนมาฟังเสียงท่อนิดนึงครับผม โอ้โหต้องรบกวนพี่ๆทีมงานนะ
พี่โดมาหน่อย
รบกวนพี่ๆทีมงานตลาดไทยนะครับผมอ่าเพื่อให้น้องๆได้ชม
ใช่ใช่ครับผมว่าเดี๋ยวผมจะ ตรงนี้ตรงนี้อาจจะไม่เห็นท่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันนึง
อ่าคันนี้
ให้ชมเฉยๆว่ารถเราเนี่ย
เอาเบิร์ดเบิร์ดหน่อยเบิร์ดนิดนึง
ลงท่อมาด้วยนะครับผมแบบนี้นะ
อ่าเบิร์ดนิดนึงเบิร์ดนิดนึงอ่าโอเค ทีมงานเราขัดใจกันน่าดูนะครับโอเคโอ้โหทีมงานเราน่ารักมาก นี่ ท่อซิ่งปลายได้เราเป็นไงครับต้องบอกว่าเดินมาตั้งแต่คอเลยนะไม่ได้มีแค่ปลายนะครับผม
ใช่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 ครับผม
เดินมาตั้งแต่คอเลย
อ่าเดี๋ยวจูนอันนี้มันอาจจะเห็นท่อยากไปนิดนึงนะครับผม
อ่ะมาคันนี้เลย
พาไปอีกคันหนึ่งนี่คันนี้นี่
คันนี้ต้องเรียกว่าแต่งครบเลยดีกว่านะครับ
อันนี้แต่งครบตามสไตล์ของ
อ่า
ของเราเลย
ตามสไตล์ของที่ตลาดไทยนะเซลล์ทุกคนนะครับแต่งได้จบได้เหมือนกันนะครับ ขอให้ลูกค้าเรียกร้องมานะว่าจะแต่งแบบไหนนะครับเราสามารถแต่งจัดจบได้เลยนะครับภายในโชว์รูมนะต้องบอกว่ามีช่างมาใส่ภายในโชว์รูมเลยนะครับอ่าฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว แอล ดี เอ เหมือนกันนะครับกับคันเมื่อกี้นะ
ใช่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 
นะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมอ่าเหมือนกันหมดภายนอกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันคันนี้นะครับโหลดหน้าสองหลังสามนะครับผม อ่าแต่งนะครับ Mac ที อี สามเจ็ด นะ Mac ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับผมสีเข้มๆนะครับอ่าเทียบเทียบแท้แบบนี้เลย
เรียกว่าคันนี้ตูน
ครับผม
ลายอมตะนิรันดร์กาลกับ ทีสามเจ็ด
อ่าลายยอดฮิตลายยอดฮิตลายยอดฮิตดีกว่าครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กยันวัยรุ่น
ไม่มีตกยุค
ไม่มีคำว่าตกยุคใส่ทีสามเจ็ดนะครับผม
ครับผม อ่าส่วนยางก็ยางเบอร์สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ
ใช่ใช่ตัวนี้เนี่ย
อ่า
มันพิเศษยังไงคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นอ่า ที สามเจ็ด หยอดแดงนะครับผมเพราะบางที่เนี่ยบางคนจะเป็น
ครับผม
ที สามเจ็ด ธรรมดาแต่ตัวนี้เนี่ยงานหยอดแดงตัวนี้จะหาค่อนข้างจะยากนะครับผม
อ่าฮะ
แต่ว่าของเราก็หาให้ลูกค้าได้เพราะเราทีมงานคือทีมงานตลาดไทย
ใช่ครับผม
เพราะพวกเราเป็นทีมงานตลาดไทยแอดเวนเจอร์ผมกล้าพูดได้เลย
อ่า เดี๋ยวตลาดไทยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันอีกพี่ตูนขอชมมานิดนึง
ใช่ อ่า
ขอขอเข้าภายในเลยแล้วก็แล้วกันนะ
อ่าคันนี้คันนี้จัดเต็มคันนี้จัดเต็มอ่ะ
อ่า ภายในคันนี้นี่แต่งสวยๆเลยตามสไตล์นะเดี๋ยวพี่ตูนจะแจ้งอย่างนี้เลยคันนี้นะครับใส่ Defi ตัว โอ บี ดี นะครับสามารถวัดค่าจริงได้หมดนะครับ
อ่า
เฮียดี้เริ่มเลยวัดค่าจริงตรงไหน
คือ
ซ้ายสุดคืออะไรเอ่ย
เราเราให้ชมนะ
อ่า
อ่านี่เราให้ชมกันคือหนึ่งตัวขวามือเนี่ยคือตัววัดรอบนะครับผมคือตัววัดรอบของเรานะครับผมสามารถวัดงานได้จริงนะครับผมแล้วก็ อ่านี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวเทอร์โบเนี่ยเวลาเราเหยียบขึ้นเนี่ยมันก็วัดงานได้จริงเหมือนกันนะครับผมตัวนี้อ่าก็จะมีตัว
อ่าใช่ครับ
water temp นะครับผม
อ่าวัดวัดความร้อนความร้อนอ่าความร้อนน้ำ
วัดความร้อนของน้ำนะครับผมแล้วส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัววัดโวลต์นะฮะเป็นตัววัดโวลต์เป็นตัววัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับผมใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผม
อ่าวัดโวลต์แบตเตอรี่ อันนี้ก็พวกแรงดันน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับเซนเซอร์ต่างๆแค่นั้นเอง
ใช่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 ครับผมใช่ครับ
แต่วัดค่าได้จริงทั้งหมดนะครับ
ใช่
อ่านค่าจากกล่องมาตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผม
อ่า
อ่า
อ่าตัวนี้
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังว่าสเต็ปแต่งเต็มแบบนี้เป็นยังไงแต่นี้ขาดขาดแค่วัด
หล่อๆเลย
boost นะเดี๋ยวเราไปชมอีกคันหนึ่ง
ที่เราเห็นทั้งหมดนี่คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ
ใช่หนึ่งจุดเก้าทั้งหมดนะครับผม
อ่า หนึ่งจุดเก้านะครับผมอ่า หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมดนะครับ
นี่เราอาจจะเข้ามากันมืดนิดนึงเพราะว่าเออบางคนก็รอเลิกงานอะไรต่างๆนะพี่ตูนนะ
ครับ
ครับผมนี่ฮะแต่รถคันนี้เนี่ยของเราก็บอกนิดนึงแล้วกันก็คือคนรู้ของทีมงานทั้งหมดจะส่งวันอาทิตย์แล้วคันนี้จะส่ง
อ่า
พรุ่งนี้นะครับผม
ครับผม
ของเราเนี่ยบอกก่อนนะ ว่า ส่งทั่วประเทศได้เลยนะครับผมเพราะว่าของเราอยู่ในตลาดไทยเนี่ยบางคนลูกค้าเนี่ยดูจากไลฟ์สดหรือว่าอะไรเนี่ย
แนะนำมา
ก็คือเข้ามาที่ตลาดไทยของเราได้เลยใช่ครับ
ครับผม บางทีตลาดไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะบางทีลูกค้ามาจาก
ใช่
ภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็มาแวะวันนี้เดินเข้ามาดู
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วกลับบ้านไปพี่ผมอยากจัดไฟแนนซ์อะไรก็ตามแต่อันนี้ก็มีบริการหมดนะครับเพราะเราเป็นจุดศูนย์กลางอยู่แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะฮะ อ่าโปรดีๆมีแต่เฮง
ใช่ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
สไตล์ยีราฟเอาทำไมอะเป็นไง
ดูท่อก่อน
เอ้ยเออพอดีพอดีเอา
ชัดๆก่อนแล้วค้ำหลบป้ายทะเบียนนี่คันนี้คันนี้คันนี้นี่
เอาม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 า
จบแบบนี้ดาวเท่าไหร่คะ
อ่า
แอล ดี เอ
ตัวไหนครับ
แบบนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานต่อไปนะครับผม
ทักเข้าไปในข้อความสาขาเลยครับ
ทำให้ข้อความ inbox นะเดี๋ยวให้ทีมงานต่อไป
มีแอดมินบริการ
เพราะตอนนี้ทีมงานเกือบ
อ่า
สองร้อยชีวิตสองร้อยชีวิตนี่กำลังยุ่งมากนะครับผมต่องานอยู่
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับป้ายทะเบียนนะครับผมเป็นงานไดแท้นะครับอ่าไม่ได้งานติ๊กเกอร์นะงานไดแท้
ใช่ครับพี่ตูน
ส่วนท่อก็เป็นท่อปลายไดนะครับผม
นี่นี่
แบรนด์นี้นี่นะต้องบอกว่าพวกพี่ตูนเนี่ยลองมาหลายแบรนด์แล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ว่าเสียงเพราะสุดเลยตลาดไทยใส่แบรนด์นี้ทั้งหมด
ใช่ ใช่
นะครับผม
ผมเคยนะพี่ตูนใส่ท่อไปแล้วเวลาท่อมันดังเวลามันเหยียบเนี่ยเสียงไม่แน่น
ครับผม อ่ามันเป็นแบบนั้น
เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง เสียงสแตนเลสไม่ได้ท่อมันบางเกินไป
ใช่ครับผมถูกต้องเนื้อเนื้อหาชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่รอยชงรอยเชื่อมบางทีก็ขาดนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยแต่งรถกันมาเยอะผมก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยเอาแบรนด์แบบนี้ดีกว่าให้มันจบ
ครับผม ครับผม
นะครับผมเราไม่ต้องกลัวนะครับเรามีแบบว่าเอ่อ
สร้างกำลังทางของงาน
ใช่ช่างมาทางหลายๆคนครับผม
อ่าโอเค
อ่านี่นะครับ
ครับผม นี่ประมาณนี้นะครับอาร์
ครับผม
ดี เอก็จะสวยอย่างนี้เลยนะน้องๆคนไหนที่ถามโปรโมชั่นมาว่าดาวเท่าไหร่อะไรยังไงทักที่ข้อความเพจนะครับมีแอดมินบริการนะตอบทุกปัญหา จัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ยังไงแบบไหนธนาคารนี้ผมมีเป็นลูกค้า วี ไอ พี เข้ามาสอบถามกันเลยมีบริการอ่ะเดี๋ยวเรามาไปดูพี่ยักษ์ใหญ่หรือยังไงดีพี่เอ็ดดี้
ใช่ครับหนึ่งลำหนึ่งครับผม
อ่ะ
นี่ครับขาดไม่ได้เลยพระเอกของเรา
อ่า อันนี้พี่ใหญ่ไหมเนี่ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเรานี่
ครับผม
เป็นสายเจ็ดที่นั่งนะ
ใช่ครับผม
พี่ใหญ่สายขาเจ็ดที่นั่ง
ก็คือ
ตัวนี้เป็นตัวเอ่อ Ultimate ใช่ไหมเขาเรียก Ultimate ป่ะ Ultimate นะครับสามจุดศูนย์
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เครื่อง สามพัน นะตัวนี้เป็นเครื่อง
ใช่
สามพัน Ultimate นะครับผม
ใช่ครับผม
อ่า ที่ไหนไม่มีรถที่เรามีรถนะเห็นน่ะที่บอกว่าเฮ้ยรถยังไม่ได้รอที่เรามีอ่ะลองดูกัน
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับตัวนี้นะออปชั่นมาเต็มมากเพราะว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วน
อ่า เริ่มจากไฟหน้าโอเคเริ่มจากไฟหน้าก่อนนะมีคนเรียกร้องมาอ่าไปที่ไฟหน้ากันเลย อ่าตัวนี้ ตัวนี้นี่เอ่อเริ่มจากไม่ถึงนะเป็นตัวท็อปสุดครับบอกว่า
ใช่ครับผม
เนาะท็อป
เพราะว่าตัว
ร้องเลย
ของเรายังไม่เข้ามา
ท็อปขับสอง
ใช่ครับผม
ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะ
ใช่ครับพี่
ดูนะครับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเมื่อเดือนธันวาเนี่ยขายดีมากๆนะ
ใช่ครับหารถหารถแทบไม่ทัน
ประมาณโอ้ สี่พันห้าพันคันได้มั้งนะ
ครับผม
อ่าประมาณนะทั้งประเทศนะทั้งประเทศนะไม่ได้ของเรานะไม่ได้สาขาเราครับ
อ่านี่ฮะ ครับผม
คือทั่วประเทศนะครับผมขายดีแบบนั้น
แล้วก็ผมกล้าพูดกล้าฟันธงว่าอีซูของเราเนี่ยเอ่อกล้าพูดว่าออปชันดีที่สุดในรถ
ตัวนี้เป็นขาวมุกนะใช่ไหมนี่ขาวมุกเนาะ
ใช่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 สามมุกครับผม
อ่า
อ่าตัวนี้นะครับ
นี่เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จะมีรอบคันเนาะนี่ประมาณนี้
เซ็นเซอร์จะมีรอบคัน
อ่าตัวนี้นะครับเป็นท็อปขับสอง
พร้อมด้วยความปลอดภัยของเขานะครับ
นี่
ก็จะมีในส่วนของกล้องกล้องหน้า Dual Camera นะครับผมเป็นตัวจับนะครับผมเป็นตัวจับเซ็นเซอร์สามารถช่วยเบรกด้วยแล้วก็ช่วยเตือน
นี่ครับ นี่
ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ
นะครับจะมีในรุ่นตัวท็อปนะต้องบอกก่อนว่ามีในรุ่นตัวท็อปเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ครับผม
นะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ
อ่า
นี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ
รถของเราพร้อมนะ รถของเราพร้อมที่จะ
พร้อมส่งมอบเลยเหรอ
ใช่ครับผมพร้อมส่งมอบเลยครับ
เฮ้ยเฉียบ อือเฉียบจริงอ่ะไปลงในกันลงใน
กับล้อล้อตัวนี้นะครับล้อตัวนี้เราให้มาถึงขอบยี่สิบนะครับผมล้อตัวนี้นะ
เฮ้ยนี่ดี ของมันดี
ใช่ครับผมล้อตรงนี้เนี่ยแต่เราให้มันถึงขอบ ยี่สิบ นะครับผมกับลายใบพัดสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะ
สวยแบบนี้นะ
ตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นแบบสีด้านๆนิดนึงนะครับผม
อ่า ถ้าผมชอบแบบจะแต่งแบบหลากที่นี่ทำได้ไหม
ทำได้ครับผม
เอาเหมือนกันอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนฝากระโปรงก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ย
เออดีจังอ่ะ
ก็เคยติดต่อมาว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนฝากระโปรง
อ้าว เอาเป็น Kevlar ให้เป็นเป็นคาร์บอน
อยาก ใช่เป็นคาร์บอนแล้วก็ใส่ล้อแม็กลายลายโหดๆหรือว่าจะเป็นยาง
อุ้ย อ่า
all terrain
ที่เราก็มี
ได้หมดได้หมดจัดได้ได้หมด
อ่าจัดจบจัดจบที่เรามีตกแต่งได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม อ่าแล้วลองดูข้างในนิดนึง
อ่าดูลองดูภายในดีไซน์นะ
ครับผม
นี่นะครับด้านด้านข้างนะเป็นหนังนะนี่สวยๆเลยนะครับ
อ่าครับผมพี่ตูนว่าไป
นี่นะ แบบนี้นะครับหนังภายในต้องบอกว่า ไฟเราเนี่ย ล้ำสมัยนะครับตัวนี้นะ
ครับผม
ล้ำสมัยเลยตัวนี้เป็นไฟ ดิจิตอลนะครับผมนี่ล้ำสมัย ด้านหลังเนี่ยนะ ด้านหลังนี่เราก็มีที่ชาร์จแบตต่างๆนะครับผม
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
นี่ มีอำนวยความสะดวกนะครับ อ่ามีอำนวยความสะดวกนะครับ
แค่นั้น
อ่าที่ชาร์จแบตต่างๆมีไฟแปลงไฟอันนี้แปลงไฟเป็นเป็นเอ่อ
ชาร์จไฟบ้านอ่าชาร์จเหมือนไฟบ้านได้เลย
บ้านเหมือนกัน อ่าแปลง
เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เลยนะครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่าแปลงได้เลย เวลาเราไปจอดรถตามอ่าต่างจังหวัดไปอะไรนะตั้งแคมป์ตั้งอะไรก็
ใช่ ใช่ครับก็คือตรงนี้ได้เลยนะครับผมได้เลยนะได้เลยนะไม่มีปัญหา
แปลงไฟแปลงไปได้เลย อ่า
ครับผมอ่าแบบนี้ฮะ
เราไปกำตรงกำเต็นท์ก็ใช้ไฟตรงนี้ได้เลย
สำหรับตัวนี้นะครับผมดูดูมาถึงด้านท้ายก่อนดูไฟดูไฟ
อ่าดูด้านท้ายสวยๆเลยนี่
ใช่ครับผมดูไฟ
ต้องบอกว่าวัยรุ่นจ๋าต้องชอบเลย
ใช่ครับผม
อ่าวัยรุ่นจ๋าต้องชอบไปเลยครับ
อ่านี่ครับผม
ไฟสวยๆ
ครับ อ่าแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย
เราเปิดให้ชมมาหน่อยปึ๊บ
ครับ
อืม
เฮ้ยไม่ออก
โอ้โหเป็นไฟฟ้า
โอ้ เฮ้ยไฟฟ้าโถ่ผมก็ไม่รู้พี่ตูน
โอ้ ยเชยเลย
อายเขาอีก
เชยเลยอ่ะกดไปทีนึงปึ๊บ
ใช่ใช่ใช่ อ่าดีนะครับผม
นี่นะครับระบบเรา
ดีครับของเรามีไฟฟ้านะครับผม
นี่แบบนี้ทันสมัยแบบนี้นะครับ
ครับผม
ทันสมัยแบบนี้
ผมกล้าพูดว่าระบบ safe
อ่ายังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราโชว์อีกทีหนึ่ง
ระบบกันหนีบครับ
ปึ๊บอ้าวเฮ้ยไปไหนล่ะไม่มีหาไม่เจอเอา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 แล้ว
เอาเฮ้ยอะไรวะ
เอาแล้วยังไงเจจี้
เฮ้ย นี่ครับผม
อ่าปึ๊บเสร็จเดี๋ยวเราสมมุตินะครับเราลองดูให้นิดนึงสักสองนาทีเวลาเราเก็บของนะและเกิดว่าปิดปิดประตูลงมาแบบนี้กำลังก้มเก็บของอยู่ ปึ๊บเสร็จมันจะมีระบบให้เรายังไงปึ้ง
อ่านี่ครับนี่ระบบป้องกัน
อ่า ระบบป้องกันไม่ได้ไม่ได้เจ็บนะ
คือหลังหักไปแล้วหลังหักไปแล้ว
ไม่ได้เจ็บเลย
ออกไม่เจ็บออกไม่ได้ อ่านี่ครับแล้วก็
อ่า เราก็ลงได้อีก
สามารถกดลงได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยคุณผู้หญิงใช้แล้วแบบว่าเอ่อจะหนีบไม้อะไรไหมนะครับผมโอเค
อ่าฮะ ใช่
ตัวนี้สำหรับ บี เอ็กซ์ นะโปรโมชั่นดีๆก็ที่ตลาดไทยมีตามเข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับผม โปรโมชั่นเข้ามาสอบถามได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ดาวเริ่มต้นก็มีนะอ่ามีไม่ต้องใช้เงินเยอะหลักแสน ต้นต้น อ่า
ครับผมอ่ะพี่ตูนไปดูตัวนี้ไป
ตัวท็อป ตัวนี้เหรอสี่หมื่นเก้าโอเคโอ้สี่หมื่นเก้าเองนะ
เท่าไหร่นะพี่ตูน
สี่หมื่นเก้าก็ออกได้
พูดไปเล่น
ทำเป็นเล่นไป มันเหมือนกระบะเลยนะ
ใช่ผม
เจ็ดที่หน้าออกได้เลยนะโอ้เป็นน่าเชื่อเอามาดูกันนี่ ส่วนคันนี้นี่นะ
อ่ะ ว่าไงพี่
พี่ใหญ่ของเราในสายกระบะ นะครับพี่ใหญ่ของเราในสายกระบะต้องรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
คันนี้ที่บอกกันว่ายีราฟถูกไหมครับยีราฟซิ่ง
ยีราฟซิ่งยีราฟซิ่ง
ยีราฟซิ่งนะ
ไม่ใช่แคทนะ
ไม่แคะไม่แคะ
ไม่แคทเพราะว่าเรามาแต่งแต่งโหดแต่งลุยนะพี่นะ
แต่ถ้าแคะเราก็ทำได้
ครับ
น้องบางคนบอกพี่ครับผมอยากแต่งแคะเอาตรงนี้ออกมาออกเราก็ทำได้เรื่องลื้อนี่เราชอบอ่ะถอดได้แต่สวย
ครับ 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 แต่ประกอบคืนไม่ได้
ไม่ได้ใส่แล้ว
ไม่ได้แล้วก็คือแกะเลย
ใส่แล้วใส่รถ
ครับผมได้ได้ได้หลอกเล่นหลอกเล่น
โอเคเรามาดูกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวรุ่นราคาเก้าสามเก้าเนาะอ่าตัวรุ่นราคาเก้าสามเก้านะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ได้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตัว Z มาทำเนาะใช่ไหมตัว Z นะไม่ผิดเอาตัว Z
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
เอาตัว Z มาทำเป็นเอ่อ X Series นะครับผม
ใช่ครับพี่
เรามาดู
ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดอ่ะพี่ตูน
ภายในกัน ครับผม
ตัวนี้เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
ถูกต้องเรามีสองตัว
มีกุญแจไหมมีกุญแจไหมกุญแจ
อ่าเรามีสองตัวเกียร์ทำไอ้ครับกุญแจอยู่นี่
อ่ะกุญแจมีนะพี่ตูนเราขึ้นไปสตาร์ทให้น้องหน่อย
เราดูนี่เราดูกุญแจนี่
เพราะเราใส่อะไรมา
กุญแจนี่สวยๆแบบนี้เลยนี่นี่นี่อีโมนะกุญแจแบบนี้นะ
ครับผม รถรถไม่ได้แพง
อ่ากุญแจอีโม
เพราะกุญแจเนี่ยแหละแพงประมาณเก้าแสนกว่าบาท
เราขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ตัวนี้นี่มี push start นะอ่าเข้ามาดูกันนิดนึงอ่ามุมนี้เป็น push start นี่ครับ
อ่าถ้าน่าจะมองไม่เห็นนะไม่มองเห็นไม่เป็นไรโอ้กูตีตายแล้ว
อ่าเอื้อมมาเอื้อมมานี่นี่นี่นิ้วนิ้วเป็น push start นะครับนี่นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ชมกันอ่ะ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
นี่
แบบนี้เลยนะครับ
นี่
คันนี้ว่าไงคันนี้พี่เอ็ดดี้แต่งเป็นไง
อันนี้นี่คือคือคือใส่มาเต็มคือหนึ่งนะพี่
เออหือ
วัดบูธใส่มานะครับผม
เออหือ
ใช้งานได้จริง มันต้องเหยียบนะมันต้องเหยียบนะมันถึงจะรู้ว่าใช้งานได้จริงเปล่า
อ่า
ครับผมเอานี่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 วัดรอบนี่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 
อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยว่ารอบขึ้นเดี๋ยวเราว่ารอบนะ
เห็นไหมครับวัดลงวัดรอบใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผมนี่ใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผม
นี่ยีราฟซิ่งยีราฟซิ่ง ยีราฟซิ่งนะครับ
ครับผมตัวนี้เนี่ยโปรโมชั่นนะหลักหมื่นเท่านั้นนะพี่
อ่าหลักหมื่นก็ดาวน์รถได้นะ
ใช่ใช่ใช่กับตัวนี้หลักหมื่นเท่านั้นติดต่อสาขาตลาดไทยเข้ามา
นี่
เอ ซี ทุกคนเนี่ยเก่งหมดชำนาญหมดทุกคน
รถแต่งซิ่งต้องตลาดไทยเท่านั้นนะชั่วโมงนี้นะ
ใช่ใช่แล้วภายในของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นสีดำนะครับ X Series นะ
อือฮึ
ครับผม
จะเป็นโทนดำตั้งแต่ข้างบนเลยนะอ่าดูดูครับผนังข้างบนนี่นะอันนี้ก็โทนดำหมดเลยนะครับ
ใช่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 เบาะดงเบาะหนังนะพี่
ฝาครอบต่างๆนะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะอ่ามีอ่าตัวล็อกความเร็วได้ cruise control ได้อะไรได้นะครับผมนี่ครับผมมีการลื่นไถลด้วยนะครับตัวสูงตัวนี้เนาะเพิ่มเข้ามานี่นะครับ
ได้ เราให้ให้ให้ option มาเต็มแล้วแล้วตัวนี้เนี่ยใส่ท่อซิ่งมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราให้ให้ตากล้องดูข้างหลัง
แบบนี้ อ่าฮะ แอร์ช่องหลังเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอพาลูกค้าดูนิดนึงนี่
อ่าได้ช่องหลัง
แอร์ช่องหลังตรงนี้เลยนะนี่แอร์ช่องหลังตัวนี้นี่มีเลยนะ อ่ะฮะ ซึ่งตัว แอล ดี เอ จะต่อเพิ่มเติมก็ยินดีจัดให้นะครับที่ตลาดไทย
ใช่
นะ ที่ตลาดไทยก็พร้อมจัดให้นะครับ
อ่าวันนี้เรา
บอกก็เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังนะครับผม
ใช่ใช่พี่ตูน
เบาะหนังแบบนี้นะครับผม เบาะหนังแบบนี้ แต่ซิ่งแบบไหนเรามาดูกัน
อ่าไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวผมจะเหยียบเครื่องเครื่องให้ฟัง
อ่ะ เรามาดูท่อ ลาฟซิ่งนะท่อเนี่ยใส่ท่อปลายไดนะท่อซิ่งนะครับ นี่เอาลองเบิ้ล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 หน่อยให้น้องฟังหน่อย กับสไตล์ตัวสูง X Series แบบนี้เราก็ทำซิ่งได้นะครับ อ่าส่วนแข่งเป็นไงพี่พี่
เดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมนะจำไว้ให้ดีพี่จะไม่บอกว่าเขาจะเล่นเกมอะไรกัน
อ่าจำไว้จำไว้จำไว้ อ่ามีแจกของรางวัลมีแจกของรางวัล
ตัวนี้ครับ เป็นล้อนะครับผมเป็นล้อ โอเอซิส นะเป็นลายมาเวลนะครับผม
อ่า
อ่าเป็นลายมาเวลนะ
อ้าว
รัดด้วยยางซูแมท
อือหือ
all terrain ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับผมเป็นลายยางลายเดียวกับ
อ่า
บี เอฟ Goodrich นะครับผมอ่านี่นะฮะ ลายเดียวตัวนี้นะครับผมออกรถกับเราดีจัดแบบนี้ออกเป็นซิ่งได้เลยไม่ต้องไปหาร้านแต่งแต่งแล้วนะครับผม
พูดง่ายๆว่าออกไปก็ขับหล่อๆไปเลย
ที่เดียวจบ
อ่ะหือไม่ต้องไปทำเพิ่มอะไรอีกต่างๆครับผม
ที่ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าอะไรหนึ่งผมกลัวว่าบางทีเนี่ยลูกค้าออกไปแล้วไปติดตั้ง
อ่ะฮะ
Defi หรือวัดบูธ
เฮ้ย
แล้วประเด็นคือว่าเขาทำไม่จบ
อ่ะฮะ
แล้วกลับมาให้เซลล์แก้อย่างนี้นะครับผมมันเคยเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้น
โอ้มันไม่ได้มันไม่ได้ แต่ถ้าติดกับเราเราก็ดูแลให้
ผมเลยอยาก ติดกับเราเนี่ยเราให้คนดูแล
อ่า ครับผม
ก็คือให้ชงให้ช่างเนี่ยดูแลตลอด
ครับผม
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเราให้ช่างดูแลได้เลยว่าเออพี่ครับเดี๋ยวโทรหาช่างให้หน่อยอะไรให้หน่อยได้หมดทุกอย่างนะครับผม อ่า
อ่า
โอเคครับผม เดี๋ยวเราอีกอีกตัวหนึ่ง
โอเค อันนี้ก็คือรถไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันนะครับ
กับรถ ใช่
เป็นรถที่ขายดีของที่นี่เลยนะครับผมเพราะเราอยู่ตลาดไทย
ใช่
รถประเภทนี้เราเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วไปอ่ะอ่ารถประเภทนี้เราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
รถคอกรถตู้ทึบรถแต่งซิ่ง
ใช่ใช่พี่
เราเบอร์หนึ่งเลย
นี่
นี่ยังไงพี่นี่
เรียกเรียกว่าพวกเราบุกเบิกมา
อ่า
ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับผมเพราะในตลาดไทยเนี่ยแถวนี้ผมกล้าพูดว่าไม่มีใครช่ำชองเรื่องเรื่องพวกรถคอกอะไรต่างๆของเรานะครับผม
ครับผม เราเป็นเจ้าแรกๆเลยดีกว่าที่แต่งรถประเภทนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเราเข้าใจเข้าใจถึงคนที่ทำมาหาชีหากินอาชีพนี้
อ่ะ ใช่
เราเลยทำรถมาตอบสนองตอบโจทย์
สมัยก่อนรถคอกก็คิดว่าธรรมดา